ถ้าถือปืนถ้าถือปืนขึ้นเวทีได้ไหม แต่มีคนถือมีด สมมุติว่าเราถือปืนอยู่ในมือกับถือมีดอยู่ในมือเราจะขึ้นเวทีมาท่าไหนดี เขากำลัง อ่า สมมติเราเป็นผู้เอาแล้ว อ๋อให้คนมีปืนอยู่ข้างหน้า และให้คนมีมีดอยู่ข้างหลังเออเออได้ได้ได้เอาล่ะแล้วก็เล็งไปที่ ศัตรูของเราข้างหน้าสักหนึ่ง อันนั้นคือหั่นผักเอามีดมา ต่อสู้กับศัตรู อ่ายื่นปืนให้ ขอเสียงปรบมืออีกทีนะได้เลยตบมือสองครั้ง สามครั้ง อุ้ยโอเค ภารกิจแรกของเราหลับตาแล้วก็คุณลองจับมือเขาก่อนว่าเขาใส่อะไรอยู่ตอนนี้คุณจำได้ไหม คุณคุณเอาไม้ออกก่อนอันนี้อ่าแล้วคุณจับมือเขาก่อน หมายถึงว่าจับมือน้องโทมัสเป็นแบบตัวอย่างนิดนึงอ่าลองหลับตา อ่าว่าเขาใส่แหวนสีอะไรอะไรแบบเนี้ย อ่า
น่าจะเป็นแหวนสีชมพูครับ
จำได้ไหม ใช่ไหมอะถูกไหมอะ เอ้ยถูกด้วยอ่ะโอเคเรามีตรงเนี้ยตรงนี้ไม่มีงูไม่มีแมลงสาบไม่มีสัตว์เลื้อยคลานใดๆหน้าน้องแบบพี่ครับผมจะต้องจับมีแต่สิ่งของ
โอ้ย อืม
อ่าแต่เป็นประเด็นเหลือเกินค่ะไม่สามารถไม่สามารถบอกหมวดหมู่ได้เลยอ่า พี่ใบจะให้ให้สัญญาณหนึ่งสองสามถ้าใครจับแล้วรู้ก็คือพูดใส่ไปได้เลยว่าอันนี้เป็นมะละกอครับอันนี้แอปเปิ้ลครับถ้าถูกพี่ใบจะบอกว่าถูกครับแล้วก็เอาออกมาได้เลยโอเคไหม
ทุกคนกำลังงงอยู่ว่าเมื่อกี้อ่านตาแบบมันมันคือ
เดี๋ยวนะ แต่พี่ใบดูไม่เห็นขออนุญาต
คือจับอะไรก็ไม่รู้ ก็มัน
โอเคตรงนี้เห็นไหมคะ โอเคที่น่าฟังดูด้วยได้ไหมพร้อมนะ แป๊บนึงนะขออนุญาตหาพื้นที่ของตัวเองก่อนโอเคหนึ่งสองสามเริ่มค่ะเฮ้ยมันไม่มันไม่มีไม่มีอะไรที่มีชีวิตเลย เฮ้ยโทมัสอันนั้นคืออะไรคะ ไม่ได้ไม่ได้แต่ห้ามบอกชื่อ
เออ
เขาบอกว่าเป็นผีได้
มะม่วง
ไม่พูดชื่อค่ะพูดชื่อค่ะสายที่ถูกค่ะเอาแล้วเอาแล้วเอาหนึ่งต่อถูกแล้วถูกแล้วสายที่ถูกแล้ว
สายสิญจน์สายสิญจน์ กล่องแว่นกล่องแว่น
อุ้ยถูกถูกถูก อะไร
หวีหวีหวี
ใช่ใช่ถูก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 อุ้ยเก่งอ่ะ
เออ โอ
เฮ้ยไม่ไม่ได้แต่ห้ามบอกชื่อ
ร่มร่ม
ลองถูกค่ะ
สายไฟ
ไม่ใช่ เอ๊ะสายไฟ เฮ้ยถูกถูก
อะไรอะไรสกุชี่สกุชี่
แต่ไม่ใช่
กิฟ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 
ถูกถูก
ตุ๊กต ของเล่นเด็ก
ให้ไหมของเล่นเด็กให้ไหม
ฮะ
พี่ค่ะให้ให้
ลาบูบูลา
อุ้ยให้ให้อุ้ยเก่งนะ มีอีกมีอีกยังไม่หมด
หวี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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
กล่องฟิล์ม อี
ไม่ใช่ ไม่หน่อยไม่หน่อย
ยาดมยาดมยาดม
ไม่ถูก
กิฟกิฟกิฟ กิฟ
ไม่ใช่ สีเขียวสีเขียว
เขียว
ต้องต้องต้องเป็นน้ำถึงจะโตโต
มีน้ำ กิฟมีกระดาษ ต้นไม้ต้นไม้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ต้นไม้
อันนี้ไม่อันนี้ไม่แล้วใช่ไหมต้นไม้
เอ่อ ต้นกิฟ
เออ อะไรเอ่ยอันสุดท้าย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปหน่อยไปหน่อย
โอ้ที่ตี อ่ะ
อุ้ย
ใช่ไหม
ถูกถูกถูก
ไม้ตีหนึ่งวัน
หมดยังหมดยัง
ไม้ตีไข่ต้ม
เหลืออีกสองอันเหลืออีกสองอันสามอัน
เมาเมาเมา
มาถูกถูก
ปากกา
ถูก
ปากกาใช่ไหมครับ
ถูกแล้ว
ไม่เยอะจังอ่ะ
และสุดท้าย
ยู เอส บี ไป
ยู เอส บี ถูกต้องขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ โอ้โห
อันนี้อะไรเฮ้ยอันนี้มือไข่ต้ม
ให้ ด้านหน้าต้องได้ยินเสียง โอ้โห พร้อมไหมคะ พร้อมนะพี่แม่จะให้สัญญาณ สองแป๊บนึงเราก็ใจร้อนมาก สามค่ะ ได้ยินหรือยังคะด้านหน้า ได้ยินโอได้ ให้ ด้านหน้าต้องได้ยินเสียง พร้อมไหมคะ พร้อมนะพี่ใหม่จะให้สัญญาณนะคะหนึ่ง สองแป๊บนึงเราก็ใจร้อนมาก สามค่ะ ได้ยินหรือยังคะด้านหน้า ได้ยินโอ้ได้ยินแล้วโอเคขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ได้ W W ยี่สิบสองครับ เฮ้ยอ๋ออยู่นี่นี่เอง
เย้
เอา R R สิบหก
เย้ โอเคพี่โทครบสี่ใบไหมคะครบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้พี่โทมัสกับน้องก้องประกาศเลขของตัวเองเลย
แล้วก็ก่อน
มาครับกล้องก่อนเหมือนกัน ครับผมก็ทีมกล้องนะครับ คนที่หนึ่ง
ดับเบิลยู สิบเก้าถูกไหมคะ เย้ หมายเลขต่อไป
หมายเลข V ยี่สิบหกครับ
วี ยี่สิบหกค่ะ
V ยี่สิบหก
ไม่อยู่ โอเค ร้านต่อไปก่อนเลย อยากให้จับใหม่อีกรอบหนึ่ง
F G สิบสามครับ เฮ้ย ทอมครูซ ทอมครูซ โอ้โห โอ้ วิ่งเลยครับวิ่ง ระวังตกบันไดนะครับ
ครับลงลงลงวิ่ง
โอ้โห ทีมของน้องก้องคนนี้ดูแข็งแรง คนนี้ดูเป็นแบบว่า ฝากชีวิตไว้ได้ หนึ่งใบ พร้อมไหม อย่าให้เขาเห็นนะ เดี๋ยวเราแพ้
ได้ครับ
พร้อมนะคะ ทีมงานจับเวลาอยู่ฝั่งนี้เนาะหนึ่งนาที สามสิบวินาทีค่ะ
เป้าหมาย
ถูกต้อง โอ้โห ไวมากตอนนี้เวลาผ่านไปแล้ว
ผมมีมีดนะมีมีเป็น มีเป็นปืนเป็น ใช่ครับ โอ้โหต้องไปทำตึ๊ดตึ๊ดภารกิจใช่โอ้โห ฮะตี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  ตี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 ใช่ครับใช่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 
อ่าถูกต้องค่ะไปต่อ
เมื่อกี้เพิ่งพูดไปเลย เมื่อกี้เพิ่งพูดไปแบบ อีกอันหนึ่ง
ยังไม่ใช่
ครับ ใช่ครับ
ถูกต้อง ไปต่อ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 
เป็นน้องก้อง
สวัสดีครับน้องก้องครับ
ใช่ครับ
ถูกต้อง อุ้ยเวลายังเหลือ เราจะให้ผู้ชนะคิดบทลงโทษผู้แพ้เองได้เลยค่ะ
แรงแรงแรงมาก
คิดดีๆนะพี่โท
โอเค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 คิด คิดดีๆโอเคอยู่แล้ว
ได้หมดได้หมดได้หมด ได้หมดเลย
เพราะ
ให้เลือก
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยจริงเหรอ
จริง
บทลงโทษของผู้แพ้คือ
ผมว่าให้น้องก้องทำหน้าแล้วกันครับ
อ๋อโอเค ครับ
เป็นทำหน้า สี่หน้า น่ารัก
อ่า
เฮียก้อง ทำไมทุกคนชอบ เซ็กซี่ และหน้ากบ เสียงนะครับ น่า ใช่ไหม อ่าโอเคนะครับน่ารักครับ กล้องกล้องไหนก็ได้ที่ไม่ใช่กล้องโทมัสครับ เชิญทำเลยครับน่ารัก โอเค เก็บความน่ารักไว้ให้พี่ด้วย มุกมุกมุกเป็นมุกครับเป็นมุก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 แม่แม่โอเคนะครับหน้าที่สองครับหน้า เฮียก้อง ต้องอยู่ห่างๆหน่อยครับแบบ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดเฟรมพี่โท
ไม่รู้ ไม่รู้
อ่า
เป็นเฮียก้องลองทำอย่างสักทีเลย เฮียก้องครับ
พร้อมไหม
พร้อมแล้วครับ
พร้อมไหมพี่โท
พร้อมแล้วครับ
โอเคหนึ่ง
สองสาม อืม อืม เต็มที่เลยครับ อืม โอเคครับหน้าที่สาม หน้าเซ็กซี่ ขอแบบ อ่ะขอมานิดนึงแล้วกัน
อะไรอ่ะ
คือไม่แบบน้องก้องตอนนี้แบบกำลังแบบซ้อมเต้นท่าหนึ่งอยู่แล้วแบบมันต้องใช้แบบหน้าแบบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย น้องก้องก็เลยแบบแบบฝึกฝึกฝึกท่านี้
เหรอ
ใช่
โอเคครับ
บอกให้ทำหน้า
เข้าใจ เข้าใจผิดอีกแล้ว
โอ้โห นี่ ร้อนนะเนี่ย หน้าแดงอืมอืม โอ้ย มาครับ เออหน้าเซ็กซี่ครับ
ครับผมประมาณนี้แล้วกัน
โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับกับ
ยังยังยัง
เอายังเหรอ
ห้า
อ๋อเหลือหน้ากล้องโอ้โหลืมเลย
ใช่ใช่ใช่เหลือหน้ากบแต่ว่า อย่าเอาพี่ แต่ว่าเขาบอกว่า ถ้ากบอยู่ตัวเดียวเนี่ยมันจะเหงา กบต้องมาเป็นคู่ พร้อมไหมครับกบหมายเลขหนึ่ง กบหมายเลขสองพร้อมไหม
โอเค โอเคโอเค พร้อมครับ โอ้ย โดนจนได้ โอเคครับมาหน้ากบสามสอง โอเคหน้ากบ โอเค สามสองหนึ่ง
พร้อมพร้อม ปวดแก้มแล้วนะ
แก้มนะครับโอเค
ไม่เป็นไรนะ
คนแพ้เล่นก่อน
ไม่เป็นไรเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งชนะมาก็เลยยอมแพ้ให้หน่อย
แม่แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่สูสีไงเดี๋ยวไม่สูสี
แม่ แม่แม่แม่นับแต้ม
โอเค แล้วก็เดี๋ยวให้คนชนะเลือก
อ๋อได้
ชุดทดสอบ
อ่ะแล้วคุณจะเลือกอะไร
อ่ะเอาเป็นเลือกเลือก ขวาครับขวาเลือกขวาให้น้องกล้อง
โอเค เลือก เลือกขวา
ให้น้องกล้อง
ให้น้องก้อง
ครับให้น้องกล้องเริ่ม
โอเคเพราะน้องก้องเริ่มเล่นก่อนถูกไหมคะ
ครับผม
โอเคขอเรียนเชิญทีมน้องก็ผู้ เข้าแข่งขันของเรานะหรือว่าผู้โชคดีนั่นเองยืนเรียงหน้ากระดานนะคะซึ่งพี่ไมค์จะมีคำทั้งหมดสิบคำด้วยกัน ทีมไหนที่ทำท่าทางตามคำที่เราบอกตรงกันมากที่สุด ก็จะเป็นทีมที่ชนะไป ง่ายมากเลย
คือในทีมเขาทำท่าทำท่าให้เหมือนกัน
ใช่ยืนเรียงกันเดี๋ยวจะ ท่าที่หนึ่ง อ่ามองหน้าตรงนะมองหน้าตรงคณะกรรมการของเราดุมากนะคะ
เขาแอบมองนะพี่โท
ห้ามห้ามแอบชอบกันนะครับ
โอเค มา ท่าที่หนึ่งให้ทำท่า เซลฟี่หนึ่งสองสาม ท่าที่สองให้ทำท่านินจาหนึ่งสองสาม ท่าที่สามให้ทำท่าแมวเหมียวหนึ่งสองสามท่าที่สี่ให้ทำท่าแอ๊บแบ๊วหนึ่งสองสาม ท่าที่ห้าให้ทำท่าอร่อยมากหนึ่งสองสามท่าที่หกให้ทำท่านักข่าวหนึ่งสองสาม ท่าที่เจ็ดให้ทำท่าสายลับหนึ่งสองสาม ท่าที่แปดให้ทำท่านางแบบหนึ่งสองสาม อ่า ท่าที่เก้าให้ทำท่านกหนึ่งสองสาม ท่าที่สิบให้ทำท่า นักกล้ามหนึ่งสองสาม อ๋อ
อืม อืมอืม
โอ เค ขอเสียงปรบมือให้กับทีมกล้องด้วยค่ะ
ขอบคุณครับเก่ง
ท่าที่สองให้ทำท่ายิงปืนหนึ่งสองสามท่าที่สามให้ทำท่าหมาปักหนึ่งสองสาม ท่าที่สี่ให้ทำท่าหล่อเท่หนึ่งสองสามท่าที่ห้าให้ทำท่าอาบน้ำหนึ่งสองสามท่าที่หกให้ทำท่าเซเลบดาราหนึ่งสองสามท่าที่เจ็ดให้ทำท่าบอดี้การ์ดหนึ่งสองสามท่าที่แปดให้ทำท่านางงามหนึ่งสองสามท่า
ใครจะทำถูก
ท่าที่เก้าให้ทำท่า กุ้งหนึ่งสองสาม ท่าที่สิบให้ทำท่า นักเลงหนึ่งสองสาม เออ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมน้องโทมัสด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราลองให้คะแนน เมื่อทีมงานรวมคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะประกาศนะคะสำหรับผู้ชนะแล้วก็ผู้แพ้ ขออนุญาต
แล้วถ้าเกิดว่าไปแตะคนอื่นอย่างนี้ก็แข่งด้วย
โอเคเอาล่ะเราได้ทีมผู้ชนะเรียบร้อยแล้ว
จะพี่
อะไรใครชนะคะ เอา แต่ คำประกาศ เราเราเนี่ย และ ต่อจากนี้ไป เราจะประกาศผู้ชนะ ในรายการ ผู้ชนะของเราคือ ให้กำลังใจกันหน่อยแบบอุ้ยเธอได้เลยฉันได้เลย
เธอแทนเธอได้เลยเธอ
และผู้ชนะในการแข่งขันเกมที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ได้แก่ ทีม ทีมน้องก้องค่ะ ก็ได้ค่ะ เอาล่ะ และเช่นเคย เราจะให้ผู้ชนะ
ไม่มั่นใจเลยอะครับ น่าจะอยู่ทาง ตรงนี้หรือเปล่าครับ
แล้วมีทางไหนหรือเปล่าครับ
อืมอาจจะเป็นทางแบบอาจจะอยู่ข้างบนก็ได้
ขึ้นไงเนี่ย
อาจจะเป็นทาง
แต่ว่าห้องน้ำมันสั่นนิดนึงนะครับเมื่อกี้ อ่ะสุดท้ายแล้วขอแบบเป็น ท่าไปห้องน้ำที่คิดว่าเท่ที่สุดเท่าที่เคยแอคมา หน้ากระจก แน่นอนว่า <laughs> ผมเชื่อว่าคุณเคยทำแน่นอน
ฝากหน่อยครับ
อันนี้เป็นสองมือ อ่า ทุกคนน่าจะคุ้นเคย
โอเค เดี๋ยวรอสัญญาณจากทีมงานนะคะ พี่ใบจะมีเวลาให้นะคะ พี่ใบจะนับให้หนึ่งสองสามแล้วก็โพสท่าที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ เราจะมีเวลาให้คนละสามวินาที นะคะ ด้านบนก็คือกีตาร์
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this real?
บายบายเจอกันพรุ่งนี้นะพี่โดบายบาย